ไพรวัลย์จี้น้าเน็กพูดด้วยคำสัตย์ลั่นอยู่ต่อหรือลุกออกจากรายการ ผมก็โดนด่าอยู่ดี กำลังเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงหนักมากในขณะนี้ จากกรณีทิดไพรวัลย์ หรือนายไพรวัลย์ วรรณบุตร เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการนินทาประเทศไทยของช่องน้าเน็ก ล่าสุดชาวเน็ตกระหน่ำคอมเมนต์ให้ถอดออกจากการเป็นพิธีกร จนเจ้าตัวทนไม่ไหว ลาออกกลางรายการ จนพิธีกรร่วมกันถึงกับอึ้งไปตามๆกันล่าสุดไพรวัลย์ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า ผมอยากให้น้าเน็กพูด และพูดด้วยคำสัตย์คำจริงว่าก่อนเข้ารายการ ผมได้แจ้งน้าเน็กอย่างชัดเจน และครบถ้วนอย่างตรงไปตรงมาก่อนหรือไม่ว่า ระหว่างการที่ผมขึ้นรถกลับห้อง และหายไปเงียบๆจากรายการเลย กับการที่ผมเข้ารายการแล้วผมได้อำลาทุกคน พร้อมทั้งชี้แจงเรื่องของตัวเองอย่างเปิดใจ ผมเลือกแบบไหน แบบไหนที่ว่าก็คือแบบหลังผมรู้ดีว่าต่อให้ผมอยู่ต่อหรือผมลุกออก ผมก็โดนด่าทั้งสองทางอยู่ดี แต่ผมเลือกอย่างหลัง คือเลือกลุกออก หลังจากที่ได้พูดเรื่องของตัวเองแล้ว เพราะอย่างน้อยผมก็เห็นว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับผม แต่ดีที่สุดสำหรับรายการ สำหรับคนดู ซึ่งยังอาจพอได้สาระอะไรบ้างจากเรื่องที่พี่ๆทั้ง3คนได้คุย หลังจากที่ผมลุกออกไปแล้วผมเป็นคนเปิดเผยและตรงไปตรงมา ที่สำคัญอย่างที่พูดก็คือ ผมเคารพคนอื่น เท่าๆกับที่ผมเคารพความรู้สึกของตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com